ไม่เป็นไรยังมีเราที่รัก
รักเธอนะ
ครับ
เธอนะสาวน้อย
เราคิดถึงเธอด้วยนะไม่อยู่ด้วยกันเลย
คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงเหมือนกันนะคะสาวน้อย
ตอนไหน เอ้า
หนูกอดสาวน้อยอยู่ สวัสดีครับสาวน้อย สาวน้อยมีแฟนนะจ๊ะ มั่ว
โอ้ย จะรั่ว
ที่รักหลานเธอเป็นอะไร
ในคนเจียรามองเฉยที่สุดทางแสนจันวันแพนไป
อืม
ทำไมอ่ะ
เรียนนะน้องนะไปเรียนบ้างนะเอาความรู้เข้าสมองบ้างนะจะได้ไม่ต้องทำตัวโง่ใส่คนอื่นนะ
ป้าไอ้นี่มันทำทรงโอปป้าแต่ไม่น่าแม่งอบอ่ะ
ว้ายว้ายว้ายทำทรงเก่งแต่ฟ้องป้าว่าซาน
ใครฟ้องกูบอกอย่าเออได้ไหม
ทีนิ้วใส่กันเร็วอย่าหันหลัง
เร็วๆอย่าให้ลุงต้องโมโหนะ
ทำได้ผิดเขาด่าหนูก่อนตั้งแต่แรกอ่ะ
ไปทำเป็นลูกผู้ชายชี้นิ้วเร็ว
ด่าหนูก่อนตั้งแต่แรกหนูด่าคือหนูผิดเหรอหนูก็ไม่
ไป
ยอมคนเหมือนกันแหละ
เป็นหลานทั้งคู่เร็ว
เดี๋ยวไปโรงเรียนด้วยนะวันนี้ถ้าจะไปบอกด้วยนะ โอเค สุดยอดเลยไม่มีคิวว่างเลย
290 ครับ
จุนจาน24 hour
แต่ร้องให้ตำรวจฟังเนี่ยเขาบอกว่าจะให้สเต็กครับขอบคุณครับ
โอเค
อ๋อค่ะเพราะมากเลย
โอเค
ผมขอเพลงหนึ่งได้ไหมครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงอีกเพลงหนึ่งอ่ะเพลงอะไรก็ได้ครับ
รายการนี้
ได้ครับได้ครับ
โอเค
แป๊บหนึ่งครับ
จุนจุนเลขอะไรจุน
โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย319ครับ319โอ้ยโอ้ยเออ
ลองเป็นเพลงชิวๆ
โอเคโอเค ครับ
แม่กระเป๋าอะไร
กระเป๋า324ค่ะ
ป้าซัมเมอร์สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าห่มผ้าให้หนาๆเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วหนอ เวลา คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
เธอตรงนี้ไม่ต้องห่วง
ส่วนเธอนั้นฉัน
ฉันนั้นขอ
ก็วอน
วอนฟ้าได้วอน
ฟ้าได้วอนดา ว ช่วยดูแลเธอ ที อากาศเริ่มเปลี่ยนไปคิดถึงวันที่พิงภัยในช่วงเวลาเช้า ฉันอยากกับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วหนอ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
อู้
น้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ วันที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
อู้
ขอบคุณครับ
เพราะมากเลย
ขอบคุณครับ
ก็กระเป๋าอะไรครับ
ครับ นี่เดี๋ยวพี่ผมจ่ายตังค์ให้
กระเป๋า
ไป
290ครับ
ไอพร ไอพร
ครับพร้อมมากเลยครับ
ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณครับ
ครับ ครับ
เฮ้ย
ขอเขา
ได้เยอะเลยเหรอได้เยอะเลยเหรอ
ก็มาให้ตังค์เขาไอ้สัตว์
ก็มันโดนหนูอะ
พี่ให้เยอะเลยเหรอพี่
ให้ไป30,000อ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่
อุ้ย แล้วให้หลานไม่สิ ไปไหนครับ
หนูบอกป้าซัมที่หนูเป็นเน็ตไอดอลแล้ว
จริง
บอกป้าซัมที่ป้าซัมยังไม่รู้เลย
หนูเป็นไอดอลแล้ว
สับฮะ
หนูเป็นไอดอลแล้ว
ไอดอลอะไร
ใช่ครับไอดอลชื่ออยู่ค่ายเพลง What Music ชื่อวง
อ๋อ ที่ไม่
Baby What
ที่ในวงมีสนิม มีมิเกล
ครับ
ใครอีกนะ
มีพี่สนิมพี่มิเกลพี่ยูนะไอยูแล้วก็จุนจ้ายครับ เอ๊ะอีกคนนึงใครนะพี่ข้าวสวย มีหกตอน
ใช่หรอนี่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปหรอ
ได้ไป
ครับ ขอลายเซ็นหน่อยไหม
ขอลายเส้นหน่อยได้ไหม
ทำเป็นร้องดีนะ ร้องได้หรอ
คิดสูงค่ะ
ไม่สูงเหมือนกัน
ตีกันอีกไหมตั้งแต่วันนั้นอู้ก็จะ
ทุกวันนะ ปกติกันเป็นปกติเหรอ
รักกันดีตีกันทุกวัน
เชื่อที่เราเคยเธอจะไปแล้วใช่ปะ
ใช่ครับเดี๋ยวเขาต้องไปเซิร์ฟซ้อมครับเซิร์ฟสองจะ
ไหวไหมเธอ
โธ
ซ้อมกัน
ไหวปะ
่
ไหวครับไหวชิว
หรอไหวชิวเหรอ
ใช
สลบแน่หนูว่า
่ ก่อนอ่ะดิ
อยากทรง
สงสารจง
ขอบคุณมาก
หนูบอกวันหลังให้เต้นจีหอย
รักเธอนะ
ได้เหมือนกันครับแต่เขาอาจจะไปเลยนะเดี๋ยวแวะไปส่งของแล้วก็ไปละ
ก่อนจะส่งของไปส่งหนูก่อน
เดี๋ยวลุงไปส่งหนูอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
ส่งที่ไหนนี่พาไปซื้อข้าวเลยครับเลี้ยงข้าวหนูด้วย
อีกแล้ว หลอกกินข้าวอีกแล้ว
อ้าวหนูซื้อเองก็ได้
อ่าเดี๋ยวซื้อให้
หนูซื้อเองก็ได้
เออเดี๋ยวลุงซื้อให้
ไม่เป็นไรยังมีเราที่รัก
รักรักเธอนะ
ครับ
เธอนะสาวน้อย
เราแบบคิดถึงเธอด้วยนะไม่อยู่ด้วยกันเลย
คิดถึงเหมือนกันครับ
คิดถึงเหมือนกันนะคะสาวน้อย
ตอนไหน เอ้า
หนูกอดสาวน้อยอยู่ สวัสดีครับสาวน้อย สาวน้อยมีแฟนนะจ๊ะ มั่ว
โอ้ย จะรั่ว
ที่รักหลานเธอเป็นอะไร
ในคนเดียวลามองเฉยที่สุดท้ายแสนจันวันเพ็ญ
อืม
เฮ้ยร้องเพลงด้วยเช
โดดเดียวก็ความเหงา อยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น เดี๋ยว
เป็นอะไรอ่ะ
จบเพลงจบ หนูคิดค่าฟังเพลง1,000นะครับ
ขอบคุณครับ
กระเป๋า 21319
ที่รักอย่าหักผมนะรู้ไหม
ขอบคุณครับไม่มีตังค์ครับ
ตามไหน มี
เออเขาบอกเธอว่า
ไม่มีห้ามฟัง
เนี่ยค่ะตีหนึ่งเขามีนัดที่เซิร์ฟซ้อมเหมือนกัน
อืมแต่เขาน่าจะไปก่อน
วิ
เพื่อนนะคะ เขา จะซ้อมจริงจังแล้วอะค่ะที่รัก
จุนจะเข้ากากีนังให้ได้
ครับสู้ๆนะรัก อะไรอะจุน
ทำไม ทำไมถึงอยากเข้ากากินังอ่ะจุด
จะให้หนูเข้ามาเจนต้าดิ
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้จุนแม่งรั่วเลย
ไม่ถามว่าทำไมถึงอยากเข้ากากินังแบบทำไมอะไรทำให้อยากเข้ากากินัง
ตอนที่ไม่มีที่ลุงรวมไปอยู่แฟมกันครับมีแต่พี่ๆกากีนังที่เล่นกับจุนน่ะ ก็เลยอยากไปอยู่ครับ
อ่า
คุณตาก็อยู่จนตาภูเขา
เขาเป็นตาเหรอ
ใช่ค่ะเป็นตาหนู เพราะว่าเซนเป็นมีหนู เซนเป็นรูปคุณตาภูเขา ก็เลยเป็นคุณตา
ก็เราก็เป็นทวดอะที่รัก
ที่รักเราแต่เรา ไม่เธอเป็นลุงไม่ใช่หรอ
ก็มีศักดิ์เป็นทวดด้วย
หนูก็งง
ลุงก็งง
แล้วเธอดูให้เขาหน่อยสิคะมีผมงอกไหมดูหน่อย
เอ้ย
ขำอร่อยเกินไปที่รักเข้าไปแล้วนะ
มันเจ็บเด้อ
ใช่ค่ะเลยไปพักผ่อนนะมาแล้วบอกเขาด้วยเดี๋ยวเขาไปเขาบอกคุณบอกไว้นะโอเคปะเดี๋ยวสุดคิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงมาก
มาเท่าไหร่พูดก่อน เท่าไหร่
จักรวา
คิดถึงมาก
ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะที่รัก
จักรวาล
พักผ่อนด้วยนะโอ้ย
ค่ะ มา ตอนเพลงจำจำชีดาวรู้จัก จะมีดูฟ้ามาของมัน
ฉันหลับตา
还是在路上看ได้พบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์ ในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ไม่บอกคือหนีให้รอดนะครับหนูไม่มีหนูมีโคเคน หนีให้รอดนะครับหนูมีโคเคน ตาดาดาเตาตาดาดา
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกครั้งที่ฉันตื่นนอน
พี่ซันหน่อยดิคะ บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร
และฉันจะ
มีโอกาสอีกคนสายมนต์กับสายน้ำจันทร์
และพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
หากความรักเกิดในความฝัน
เราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิเสธไม่บอกคืน
ละวัน
ได้ที่ฉันไม่
ได้เคยต้องการ
แค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราส
สมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จุดแค่
ลั่นลาในความสัมพันธ์
ตอนที่ฉันจะไปเธอหายไป
โดยไม่รู้จักเธอ
ให้ไปหาเอง
ไม่ใช้ไปซื้อเองวะพี่เหลือง
ทบทวนเรื่องราว
ใช้ไปซื้อเองบ้างดิ
นี่หวัดดีลุงนี่
ที่ฉันตื่นนอน
นี่หวัดดีลุงนี่
บทกวีไม่
มีความหมาย
ฉันงมงายสวดมนต์ขอพร
เธอลูกมึงติดยา
อาจจะมีโอกาสอีกคน
จะไล่มนต์กับสายน้ำจัน
ลูกนี่เหรอ
ยิ่งจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับสาวผู้เป็นนิรันดร์ หากความรักเกิดในความฝันเราจึงเห็นโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนวัน ได้ที่ฉันที่เคยสัญญาที่อยากให้เธอได้พบกับฉันแล้วสมมติโดยไม่มองหน้า
เฮ้ยมีเด็กข้างยา
เพื่อลำลาในความสัมพันธ์ ตอนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักส
จังตาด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 า
เอาช่วย
ทำมาดีลุงดินี่สวัสดีลุงยัง
ไอ้กองขางไอ้อย่าตีหลานกู
ลุงใครตีหนู
มันคือกองขางเอาเราเอากองออกไงวะ
เจ็บเลยอ่ะหนูเจ็บเลยอ่ะ
ทำมานี่หน่อย
ใครตีหนู
ใครเนี่ยไอ้หัวเช้าเนี่ย
คุยกับมันสิ
มีอะไรข้างหลังเนี่ยทำตัวเป็นทรงคัง
ทรงขัง ทรงขัง
ก็เพลงอะ
ทรงคังคืออะไรวะ
ผีเสื้อที่ห้อง
ขอบคุณดาว60ดวงครับวันนี้ขอบคุณครับ
หนูอ่ะเนี่ย
ใช่เหรอ
ขอช้ำหนู
ไอ้อควายแมนไปตีน้องทำไม
อ๋อเปล่าหนูไม่หนูฮะหนูอาเชียวโหเพี้ยนกัน
จุนเรียกไอ้ จุน
อาดิอาดิ
ไอ้จุนลองเรียกเลย
ไอ้อควายแมน
อาควายแมนเรียกดิ
ไอ้ควายแมน
เออ
ไอ้ควาย
ตามพ่อโดนด่าจากการ
ไอ้ควายเอากาด
อ๋อนางเงือก เอาด่าจุนเหรอด่าจุนเหรอ ตะกี้ด่าจุนเหรอ
ไม่ด่าจุนหรอก
ก็ไม่ได้ด่านะ ก็วนนั้นน่ะเห็นไหมน่ะเอเลี่ยนมันโมกอ่ะ
เออ
เหรอ โถ่ไอ้สัตว์
แล้วเป็นเชียอะไรอ่ะ
แล้วมันเป็นเชียอะไร
แล้วมันเป็นเชียอะไร
มันเป็นเชียอะไร
พอแล้ว
ไปลูกไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวหนูมาดวน
ทำไมจีเราไปเติมเลือดก่อนเดี๋ยวมาท้า
อ๋อไม่เติมเลือดให้อย่างนั้นน่ะกระเพกอ่ะ
เออเอาดิ
ไม่เอเลี่ยนไม่ได้อ่ะเอ้ยส่งกัน
เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าตีอย่าตีอย่าตี รอดวนเลยรอดวนเลย
ไม่เลยไปตีน้องทำไมอ่ะ
อ้าวตีหนูก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้วพี่เป็นเชียอะไร
แล้วมึงเป็นเชียอะไร
เอาดิเอาดิเอาดิ
อย่าเว้ยศึกฟันน้ำนมเว้ย หลานปู่คู่ไอ้จู้
มึงต้องโดน
ไอเด็ก
ไอ้เรื่องผมเก็บรถแป๊บผมเก็บรถแป๊บ
กลัวพ่อเอายัดปาก
ไอเด็กเชีย ไอเด็กเชีย
ไอ้เชี่ยมึงเป็นเชียอะไร
เอ้ยใจเย็นไม่เอาไม่เอาพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวเอาขี้เรายัด
แม่มึงเชียอะไร
ศึกฟันน้ำนม
ไอเด็กนรก
ไอเด็กเชี่ย มึงก็นรกเหมือนกูนั่นแหละไอควาย ลุงมันด่าหนูดีเด็กเชี่ยนี่ไม่ต้องโดนมันชื่ออะไรลุง
ไอ้ทามไอ้ทาม
ไอ้ทามเหรอ เสือ ทำไมน่าเชื่อจัง นี่หนูขึ้นเลย
แล้วสรุปมึงจะซ้อมกันไหมเนี่ย
ลุงมังกรสวัสดีค่ะ
จนไอ้จนเอาแคปซูลให้ลุงหน่อย
ได้เลยค่ะ
เลข 9
หนูไปหาหมอด้วย
ก็ airdrop มา
เล่นกันเหรอแล้วสรุปไปซ้อมไหมนะ
ไปพี่เนี่ย airdrop เสร็จก็ไปไง
ไอ้จนหนูจะไปไหน
ไปหาหมอหน่อย
ลุงต้องไป airdrop
หนูไปเองไม่เป็นไร
เอารถลงไป
ฉันทำเด็กเชื่อลุงหนูกับทามรักใครมากกว่ากัน
รักหนูสิ
พี่เล่นหนูนี่คะ
สวัสดีครับ
เอารถลุงไปใช้เลย
ตั้งแต่เลยเดี๋ยว
แล้วเหรอ
แล้วมันจะรวน
แล้วเหรอ
แล้วยังไงหรอ
แล้วยังไงหรอทำไมหรอ
แล้ว ทำไมหรอ
ทำไมหรอแล้วยังไงหรอ
ทำไมอ่ะทำไมอยากโดน
ตูดก็เหม็นล้างตูดมั่งไหมอ่ะ
อีปากก็เหม็นน่ะแปล
ก็เหม็นอีปากก็เหม็นอีเต่าก็เหม็น
เหลืองตะเลยอ่ะ
จันบอกตัวเองหรือเปล่า
เอาตัวเองอะไร
บอกตัวเองหรือเปล่าอ่ะอุ้ยหัวก็ล้านน่ะเจ้าจี
หัวล้านอะไร
ใช้ดูใช้ดู หัวก็ล้านน่ะเป็นเด็กเป็นเล็ก
ใส่อันนี้ทำไมอ่ะเหม็นที่ปากตัวเองบ้าง
ไม่ต้องยุ่ง
เออมึงก็ไม่ต้องยุ่ง
อ่ะมาบอกคนอื่นเองอ่ะคืออะไรอ่ะเป็นไรมากไหมหรอ เป็นไรมากไหมหรอไอเด็กชา
ไอเด็กเหี้ย
ไอหัวล้านน่ะเดินหนีไปไหนไอหัวล้าน
ปากอ่ะ
นี่เหม็นนี่ น่าก็เหม็นนี่
ใส่อันเนี้ยใส่อันเนี้ยเหม็น
จะอ้วนจะอ้วนจะอ้วน
ใส่อันเนี้ยเหม็นปากตัวเองว่าหรือเปล่า
เป็นอะไรมากไหมหรอ
เป็นอะไรมากไหม
ไอ้ลุงเขาเอารถลุงไปอ่ะ
มาโจรอะไรอ่ะ
ลุงมันเอารถลุงไปอ่ะ
เอาอะไรอ่ะยังไม่ได้ขับไปเลยเออเอาเปล่า
อะไรอ่ะเป็นไรอ่ะร้อนตัวทำไมหรอ ไม่ได้ไปก็ไม่ได้ไปดิจะร้อนตัวทำไมหรองง เสียงเป็นไรอ่ะ
เสียงเป็นไรอ่ะเสียงมึง
เป็นเอเลี่ยนหรือเปล่ามาจากนอกหรือเปล่าอ่ะ ไปใส่เกล็ดปลาเหมือนพ่อไหม ไปหาหมอไหมจิตแพทย์อ่ะจะได้ดูอ่ะว่าสมองเป็นอะไรมากหรือเปล่าทำตัวเป็นยาอ่อนนะ
แล้วทำไมตัวเองแสงงานหรือว่าไงหรือว่าตอนเด็กกระทบกระเทือนหรอหรือว่าประสาทเด็ก
อุ้ยเจ็บจังเลยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บตรงนี้ที่หัวใจกล้าหน่อยไหมฉันทำที่ใจฉันดู
นี่มึงร้องเพลงหรือมึง
เจ็บ จังเลยอ่ะถ้าคิดจะพูดแค่นี้แล้วเจ็บอ่ะกลับไปนอนนะไอ้น้อง
ใจกินจะไม่จะเลี้ยงเดี๋ยวก็ไปนอนได้เนาะ
ทำอะไรไม่ได้ก็ล้อเรียนนะ
ทำอะไรไม่ได้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้ก็ล้อเรียนอะง
ทำอะไรไม่ได้ก็หลายเรียนเลยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อะไรอะ ไม่มีสมองคิดเหรอถึงต้องพูดตามคนอื่นนะ
สมองอะมีแต่ไม่อยากคิดคนเขาไม่อยากคิดกันหรอก
สมองมีแต่ไม่อยากคิดก็เหมือนไม่มีสมองอ่ะ กลับไปเรียนนะน้องนะ ไปเรียนบ้างนะเอาความรู้เข้าสมองบ้างนะ จะได้ไม่ต้องทำตัวโง่ใส่คนอื่นนะ
ป้าไอ้นี่มันทำทรงโอปป้าแต่ไม่น่าแม่งโอปป้า
ว้าย ว้ายทำทรงเก่งแต่ฟ้องป้าว่าซาน
ใครฟ้องกูบอกอย่าเออได้ไหม
อะไรอะแล้วป้าเกี่ยวอะไรหรอแล้วป้าเกี่ยวอะไรหรอ
แล้วลุงเกี่ยวอะไรหรอแล้วลุงเกี่ยวอะไรหรอ
ลุงเกี่ยวอะไรครับก็นี่รถลุงอะใช่ไหมหรอจะเอารถลุงไปหนี
ไม่ได้เอาไปนี่ก็ไม่ได้เอาไปนี่
พูดอะไรไม่ได้ก็เอาคำคนอื่นมาพูดต่อสมองไม่มีปัญญาคิดคำของตัวเองเหรอ
แล้วคำที่มึงพูดอยู่ไม่ได้เอามาจากคนอื่นหรอ
อะไรเอามาจากไหนเหรอไอ้ควายไอ้เชี่ยโง่ไอ้กระจอกไอ้เชี่ยโง่ไอ้กระจอก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เชี่ยโง่ไอ้กระจอกอย่าพูดเยอะไปเลยเอานิ่งนิ่ง
ด่ากันหยุด
ตีกัน
ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวแทงทั้งคู่นะพอแล้ว
ก็เขาแกล้งหนูก่อนอ่ะ
หยุดเลยทั้งคู่เลย
หนูก็เห็นนะ
มาจิ้มนิ้วกันก่อนเร็ว
นี่มันเอาควาเรืองนี่หว่า
รักกันเร็วรักกันรักกันรักกันเร็ว
มาจิ้มนิ้วเร็ว
เอานิ้วมาชี้นิ้วเร็วชี้นิ้วใส่กันเร็ว
เร็วอย่าให้ลุงต้องโมโหนะ
ทำได้ผิดเขาด่าหนูก่อนตั้งแต่แรกอ่ะ
ไปทำเป็นลูกผู้ชายชี้นิ้วเร็ว
ด่าหนูก่อนตั้งแต่แรกหนูด่าคือหนูผิดเหรอหนูก็ไม่ยอมคนเหมือน
เป็นหลานทั้งคู่เร็วๆให้ลุง
กันแหละ ป้าหนูไม่เคยสอนให้ยอมคน
ไปเราอยู่ด้วยกัน
ไม่ด่าหนูก่อนให้มันขอโทษหนูก่อน
นี่ไงเนี่ยน้องมันก็ขอโทษแล้วไง
ไหนไม่ได้ยินคำว่าขอโทษเลย
ชี้นิ้วเร็วแตะนิ้ว
ชี้นิ้วเท่ากับขอโทษเหรอไม่มีปากเหรอที่ตอนด่า
อยู่ด้วยกันต้องรักกัน
ถ้าไม่ตอนด่าหนูพูดได้แต่ตอนขอโทษพูดไม่ได้ต้องชี้นิ้ว
โทษพ่อมันพ่อสอนไม่ดี
อะไรอ่ะโทษกูเฉยตอนแรกด่ากูตอนนี้มาโทษเฉย
จิ้มนิ้วกันเร็วอยู่ด้วยกันต้องรักกันนะ จุน
ฮัลโหลแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวหนูโทรกลับหนูมีเรื่อง โอเค
เร็วๆอยู่กับเขียวด้วยกันต้องรักกัน
แล้วทำไมเขาไม่พูดว่าขอโทษหนูอ่ะในเมื่อหนูเล่นอยู่แล้วเขามาด่าหนูก่อนนะด่าหนูไอ้ควายอ่ะ
อยู่ไหนอะพี่
ขอโทษ
จิ้มนิ้วก่อน
ถ้าไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้วันหลัง
เอาเร็วเร็วเร็วอย่าให้ลุงลำบากใจอย่าให้ลุงลำบากใจ
ถ้าไม่เต็มใจอ่ะ
ไหน
อาจารย์ขอโทษครับเร็ว
ลองขอโทษเขาดิ
ขอโทษครับ
โอเค จิ้มนิ้วก่อน
ชี้นิ้วให้เขาก่อนแล้ว
เอาจี้ไอ้จุน จี้ดีๆโอเครักกันอยู่หลัดเขียวรักกันนะรู้ไหม
กอดกันด้วยเอา
ไม่เอาเดี๋ยวไม่ให้ ป้าไม่ให้กอดผู้ชาย กอดลุงคนเดียว
พี่หลงกระเป๋านะครับ
อ้าว
แป๊บนึงจุน
สองเดี๋ยวครับ
เลขอะไรนะพี่
12
ลุงไม่กอดหนู
ก่อนลงไปแล้ว รักหนูนะ
นะลุงคะ
อย่าซนล่ะดูแลตัวเองด้วย
ไม่ซน แล้วหนูไม่อยู่ใครจะปกป้องหนู
หนูดูแลตัวเองได้
พี่หอม
ไอ้ควายทำ